เป็นครั้งแรกของพวกเราที่มาที่ Baba Beach Club เนาะ
กี้ดองกี้ ใช่ ไปเที่ยวกัน
สวัสดีครับแม่ ใส่ผมให้ดูหน่อยแม่
สวยไหมคะทรงไหนดีคะ
สู้ <laughs> โยโย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ NJJ Family Channel ครับ
ดูรถก่อนค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับที่รัก
อยู่ที่หัวหินค่ะ
ก็วันนี้นะครับเรามีผู้ร่วมทริปพิเศษ อุ๊ปส์ นี่นะครับ ฮัลโหล ก็รอบนี้นะครับเรามากัน สามวัน สองคืนกัน สอง ครอบครัว เป็นครั้งแรกของพวกเราที่มาที่ Baba Beach Club เนาะ เรายังไม่เคยมาที่รักนี่ครั้งแรกของเราเลยที่รัก
หมายถึงว่าหัวหินนะคะ
ใช่ไหม ว้าว เจมี่ look ว้าว look ว้าว nice pool right สวยจังเลย ว้าว เป็นไงบ้างลูก ชอบไหมครับ ว้าว ชอบไหมครับ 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 นี่นะครับก็ เป็นการมาทริป ที่หัวหินครั้งแรกใน รอบประมาณปีกว่า ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วมาเจมี่ยังอยู่ในท้องเนาะ อันนั้นก็ไปพักที่เลดซีกัน รอบนี้มาที่ใหม่บ้าง ที่โรงแรม Baba Beach Club นะครับ ลองตามกันมาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างในทริปของพวกเรารอบนี้ เย้เย้
ไปเที่ยวกัน
สวัสดีครับแม่ ใส่ผมให้ดูหน่อยแม่ อืม
สวยไหมคะทรงไหนดีคะ
สู้ สู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวต่อกันที่ Camel Republic นะครับ จะไปดูสัตว์กันนะครับ เย่เย่ let's go สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราอยู่ที่ไหนครับพี่รัก
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ Cameron ค่ะ Republic นะคะ อันนี้นิ้งก็ไป search มาจาก Google เลยนะคะ ทริปนี้นะคะก็จะเป็นทริปสื่อการเรียนรู้ของลูกนะคะ
<laughs>
มาดูกันติดตามกันนะคะ
เย่เย่
แม่ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
นี่นะคะ เราได้ตั๋วแล้ว
เรียบร้อย
คนละห้าสิบบาทเท่านั้นเ
ถูกมากม
เย
องใช่
่
าก
ราคาน่ารักมากเลยแล้วก็
เย่
โอเค
ถ้าเป็นเด็กเล็กก็คือเข้าฟรีเลย
ฟร
ได้แล้วป่ะ
ี ป่ะเจมี่ถือไว้นะลูก Donkey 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 เสียดายเสียดายเรามา
โอเค ก็วันนี้เราลองมาทานอาหารกันที่ชั้นหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นอาหารสไตล์ บุฟเฟ่ต์ ว้าว มีแพนเค้กด้วย นี่นะครับ ว้าว สวัสดีครับ ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ที่หัวหินนะครับ ตอนนี้เรามาดูช้างกันอยู่นะครับ
ลูกสุดท้ายเหมาหมดหรือเปล่าน้องออมสิจา action go ลูกสุดท้ายว่ายังไงน้องดาโบ ขอกำลังใจท่านผู้ชมนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องดาโบเลยครับโอเคดาโบ
โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะเดินไปดูยีราฟกันต่อเนาะ
Giraffe ว้าว
ว้าวยีราฟ ฮัลโหล ว่าไงลูก มาแล้ว ว้าว Feeding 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 yeah yummy ซีบราเฮ้ย
ยำ
ว่าไงลูก
So cute.
เฮ้ยมันเท่จังเลยอ่ะมันเหมือนม้าเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าเป็นขนน่ะไปดูดิมันมี mohawk ด้วยอ่ะที่รัก
อืมน่ารักมากเลยอ่ะ
มี mohawk ด้วยอ่ะว้าว เอาล่ะครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังไป ที่ที่เราอยากจะเล่นมานานครับ เล่นกับเสือครับ
<laughs> แต่ลูกคงไม่ไหวมั้งห่วง
โอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวดีเข้าไปเอง
<laughs>
แล้วนะครับวันนี้เราก็ถ่ายรูปกับเสือได้จุใจนะครับโอ้โห
มาก
สะใจมากมาดูรูปกันนะครับเดี๋ยวเราจะแปะรูปไปให้ในคลิปนะครับ ดูซะก่อนโอ้โห daddy หล่อขนาดไหน
ๆโอ้โหแล้วดูดูดิดูเสือด
ดูนี่ครับโอ้โหิ น่ารักมากนะครับเดี๋ยวเราจะ insert รูปตัวจริงมาให้ดูนะครับเดี๋ยวเอาไปสแกน
อืมอันนี้นอนหลับปุ๋ยเลย
หมอมีเป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
มามีทั้งกล้าและกลัวและกล้าและกลัว
<laughs> ทางกล้าและกลัวแต่มันน่ารักมาก
<laughs> สามีค่ะ
มันน่ารักมากเอ้ยมีกับชีต้าด้วย
เย
เอาหมดเลยจ้า
จ้า
เท่าไหร่คะ
นี่นะครับก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับที่สวนสัตว์หัวหินนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
ใครสะดวกก็มาเที่ยวกันได้ที่หัวหินนะครับพี่ๆน่ารักกันมากทุกคนเลย
ใช่ครับ
เย
มาช่วย้กัน
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนอกจากหน้าตาดีแล้วก็ยังยังใจดีด้วยครับผม
เย
เฮ้ยขอบคุณค้ร
ค่
ขอบคุณพี่ๆ
ับ
ะ
มากครับผม
เย้เย
เย้เย
นะฮะ
้
้
เราจะได้มีสถานที่
รีวิวฮะใบละสองร้อยบาทครับผม
ใช่ฮะ
นี่จะลักษณะประมาณนี้
ได้
นี่โอ้
สวย
นี่
โหเยี่ยมเลย
ครับผม
จะได้มีสถานที่เที่ยวให้กับเด็กๆอีกหลายๆชั้นนะครับเย้เย้
คุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟล์รูปใช่ไหมคะ
เราแถมไฟล์รูปทั้งหมดเลยครับผม
ได้ครับขอบคุณฮะ